皆さんが、えっと、パフォーマンス、パフォーマンスを
ครับ
する皆さんが頑張ります。はい。
そうそう
皆さん応援してくださいね。
เย
あ
้สุดยอดนี่รู้เรื่องใช่ไหมฮะ Did you get it what we just say?
ฮ่ องฮ่องกง ฮ่องกงรู้เรื่องใช่ไหม
Did you get it? โอเค ใช่รู้เรื่องแหละ
โอเคโอเค
รู้เรื่องแหละ <laughs> เอาล่ะเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคุณผู้ชมครับวันนี้ใครที่มาอยู่กับเราในงานวันนี้ถ่ายภาพถ่ายคลิปได้นะครับ อย่าลืมติดแฮชแท็กให้หน่อยนะครับหนึ่งงานสำคัญของเราตามนี้เลยครับ
อ่าถูกต้องถูกต้อง
hashtag เจ โอ วัน X I N I แล้วก็ต่อด้วย Special Event in Thailand สิบหก March ไม่ต้องนะฮะมันจะยาวไปนะครับผม เอาแค่ข้างบนพอนะครับ
เอาเก็บเก็บทุกอย่าง
ทุกอย่างติดแฮชแท็กให้ด้วย
เอาเอาแค่เอาแค่ชื่องานพอนะจ๊ะ
เพราะผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนอยู่คนละมุมไงบางทีแล้วเนี่ยตรงเนี้ยมันเห็นแค่มุมเดียวใช่ป่ะกลับไปแล้วไปจิ้มแฮชแท็กดู
ถูก
คุณก็จะได้เห็นเขาในมุมต่าง ๆ ด้วย จากกล้องคนอื่น
ก็คืออ่าก็คือว่าเพื่อนๆนั่งมุมนี้เราก็ถ่ายรูปแล้วก็แฮชแท็กเพื่อนที่นั่งมุมข้างหน้าเราก็จะเห็นว่าอ๋อมุมนี้เราก็จะเห็นศิลปินของเราในแบบมุมด้านข้างอย่างเงี้ยนะ
ครับ ครับ ถูก อันนี้นะแบบหนึ่งแต่อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าฝั่งของ member ทุกคนเองเนี่ย เวลาเขากลับไปหายเหนื่อยแล้ว เขาจิ้มดูแฮชแท็กของเขาอ่ะ
อืม
เขาจะชื่นใจมาก
นี
เวลาที่รู้ว่าพวกคุณถ่ายเขาออกมาได้เท่ได้หล่อแค่ไหนนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วส่งกำลังใจให้ด้วยนะครับผม
่ นะนะ
ไม่แน่ใจนะว่า เราแจมของเราตอนนี้พร้อมหรือไม่ฮะ อย่ารอช้าส่งเสียงคุณให้ถึงพวกเขาและพบกับ เจ โอ วัน
We are Go to the top J one! Thank you! Thank you! Thanks so much! Thank you so much! Okay, so we just performed, we just performed Super Kari, our song from our team. And all hours. Do you know all hours?
Yeah.
Oh! Thank you so much. Our collaborate song with Y
はい。せっかく J オー in Thailand
Thailand.
ということで、はい。スカイなんか、え何かお願いします。
Me?
はい。
Me?
スカイさん何かお願いします。
Okay, okay, okay. Okay. In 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 the T ได้รู้ชักครับกินข้าวหรือยังกินข้าวหรือยังอ่ากินข้าวกินข้าวเยอะๆนะเยอะๆนะกินข้าวเยอะๆนะ
おお。ちなみに、ちなみに何て言ったんですか？
はい。あ、いっぱい食べてねってご飯を。
いっぱい食べてね。
いっぱい。
もうちょっと、もうちょっとちゃんとした食べ。
あ、オッケー。もうじゃあ。洗いな洗いな
辛いな。
洗いなオッケー。ผมรักทุกคน
おお。Okay, the next song is last song. So we will never forget this beautiful moment. Thank you so much.
Thank you so much.
Thanks so much.
Okay, so let's go. Next song is Stay.
Yes. Okay. Okay.
คือเพราะว่าเขาอาจจะเหงื่อเยอะร้อนหรือเขาตั้งใจ service นะฮะ คือสองคนเขาสู้ตายนะเขาแข่งกันสุดฤทธิ์เลยนะฮะ
อ่า
ผมอยากถามฝั่งเนี้ย ฝั่งนี้อะยังมีชีวิตอยู่ไหมฮะ
<laughs>
มาถึงตรงนี้เลยอะ
ถูกต้อง
まだ生きてますかここ大丈夫ですか OK ですかโอ้ตรงนี้คุ้มสุดเลยนะฮะ ซื้อบัตรมาเท่าไหร่ฮะตรงนี้ คือไม่รู้เรื่องข้างในยังไงนะฮะ เป๊ะมากเลยจริงๆนะ
อ่า
โอ้ และอย่างที่บอกครับ ความพิเศษไม่ได้มีแค่โชว์ สาม เพลงจากพวกเขา เจ โอ วัน เท่านั้น เดี๋ยวจะได้พูดคุยกันต่อด้วย
ถูกต้อง
อ่า
แล้วก็
สารพัดคำถามที่ส่งเข้ามา
ค่ะ
คงไม่สามารถถามได้หมดอย่างที่ว่าไปนะครับ แต่ว่าจะพูดคุยให้ได้ตามเวลาที่เรามีกันอยู่เนาะ
แล้วก็สำหรับพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ
ไปเที่ยววัดอะไรแบบนี้
ต้อง
คือเรียกว่ามาเมืองไทยที่แบบ the must เลยสำหรับชาวญี่ปุ่นเนี่ยอยุธยาก่อน
ถูกต้อง
นะแล้วก็ค่อยเข้ามาในกรุงเทพ
ใช่
นะฮะแต่นี่แหละด้วยพลังของผมเชื่อว่าจะมีตัวเลือกหลาย ๆ ตัวอย่างให้เขาได้ไปสัมผัสด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นขอบคุณมาก
ค่ะ
ๆ วันนี้ ผมเชื่อว่าแจมเองยังไม่จุใจมั้งใช่ไหมยังไม่ได้คุยเลยใช่ไหมอยากถามอะไรเป็นพิเศษไหมฮะคือคือผมมีอยู่ในมือที่ต้องถามแน่ๆแต่ถ้าทำได้เนี่ยทำให้แน่นะ
แล้วก็อ่าอยากโหวต อ่ะ
อยากถามอะไรแจมฮะอันนี้ขอ exclusive เฉพาะคนไทยเลย
อยากถามอะไรขึ้นมาไหมจ๊ะคำถามอะไรอยากให้
หนึ่งคนยกมือฮะ
ว่า
ถอดแมสให้พี่แป๊บหนึ่ง
อ่ะ
ปากพี่อ่านปากไม่ออกไงถ้าไม่ถอด
อยากอยากฝากถามอะไรจ๊ะ
ได้กินข้าวเหนียวมะม่วงหรือยังอ่า
มะม่วงหรือยัง โอ้แสดงแสดงว่าวงนี้เขาชอบข้าวเหนียวมะม่วงใช่ไหมสกาย
สกายอ๋อแล้วเราจะถามคำถามเดียวกันไหมเดี๋ยวตะโกนขึ้นไปเลยนะเออเขาได้ยินหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะมีคำถามอื่นอีกไหมฮะประมาณนี้แหละผมว่านะจริงๆมี
อ่า
<laughs> อะไรนะ
อยากไปเที่ยวที่ไหน
อยากไปเที่ยวที่ไหนผมบอกเลยถ้าถามคำถามที่ชาวต่างชาติทุกคนตอนนี้ตอบว่าจอร์จแฟร์ฮะ
อื ม อยู่อยู่รัชดาป่ะคะ
หน้าบ้านผมฮะรวมทุกชาติไว้ในจอร์จแฟร์ฮะ
จริงป่ะ
ถูกต้อง
คุณไปมาหรือยังคะ
อยู่หน้าบ้านผมเอง
อ๋อโอ้โห
เรียกว่าทุกชนชาติอยู่ตรงนั้นเอาไม่แน่นะไม่แน่นะ
ค่ะ คือของกินเยอะเหรอคะ
ไม่แน่ไม่แน่ถูกต้องเนี่ยที่พูดมามีทุกอย่างตรงนั้นเลยนะฮะเออดีฮะขอบคุณมากสำหรับไอเดียไม่แน่เดี๋ยวเราจะแนะนำเขาอ่า
อ่า ค่ะ อ่า
สำคัญอีกหนึ่งอย่างครับพี่พันจีครับผมภาษาไทยฮะ
อ๋อถ้าเกิดว่ามาถึงเมืองไทยแล้วควรจะเรียนภาษาไทย
ถูกผมจะบอกเลยว่าเมื่อกี้เราก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันตอนแนะนำตัวของแต่ละคนระหว่างโชว์นะ
นะ เตรียมเขาเตรียมมานะ
เตรียมมานะ
เออ
แล้วพูดชัดด้วยนะบางคนนะ
ถูก
แค่ฝักเนื้อฝักตัวด้วยเนี่ยก็ยากแล้วนะฮะผมบอกเลย
ถูกถูกต้องถูกต้อง
ไม่แน่อาจจะมีคำอื่นอีกก็ได้เดี๋ยวรอดูและถ้าเกิดว่าไม่มีเรามี
List
เรามี list มาแล้ว ท่านไหนอยากจะแนะนำคำเพิ่มเติม ส่งมาได้ที่ ไอ จี ผมตอนนี้ เงื่อนไขคือ follow ให้ด้วย
<laughs>
แซวแซวแซวยอมยอมยอม
นี่โฆษณาแฝงนี่คะคุณ
เตรียมไว้ให้แล้ว เตรียมไว้ให้แล้ว ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ
ก็คือว่าเหมือนกับแบบว่าถ้าเกิดว่าอยากจะสอนให้เขาพูดภาษาไทยเนี่ย
อ่าฮะ
ประโยคไหนด
เออีอุ๊ย
จริง
ถามมันมุกดีกว่าอ่ามันมุกหนึ่งประโยคหรือหนึ่งคำที่อยากแบบว่าให้ศิลปินชาวญี่ปุ่น ไม่ว่าจะเป็น เจ โอ วัน หรือว่า ไอ เอ็น ไอ เขาแบบลองพูดภาษาไทยอะไรเงี้ยคำว่าอะไรดีฮะ อันนี้บอกพี่เหรอครับ ขอบคุณมากเลยฮะ เรารอจังหวะนี้มานานแล้ว น่ารักเกินปุยมุยเฮ้ยยากนะ ปุยมุย ปุยมุยนี่ยาก
ปุยมุยอืม
เออชาวญี่ปุ่นพูดได้ไหมฮะ เดี๋ยวลองลอง test ก่อน
ไหนอะถามถาม
เราลองลอง test ก่อนว่า
ต้องไปถามแฟนคลับญี่ปุ่นนะ
พูดได้ไหม เออทางผมอยากเล่นกับพี่ๆด้านหน้ามากเลย
ฝั่งไหนฝั่งไหนฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็มี นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็มี
เอาทางด้านนี้เหรอฮะ
อ่า
อ่าได้ฮะ สวัสดีครับ日本人の方タイ語わかりますかえ、わかる
日本の方、はい。日本の方ですか？はい、オッケー、オッケー。
少しはいอืม พูดไทยได้ไหม
タイ語ができますか？
ลองไหม ลองไหม
あ、あこの、あこの言葉をリピートしてくださいね。
うん、挑戦してみますかはい。น่ารัก
タータ
เกินไป อุ้ยไม่ใช่ เอาใหม่ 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 น่ารัก
ナーラ
เกินปุย
プイ
มุย
プイ
เออได้เนาะโอ้โห เสียงมา เสียงมา ว้าว ว้าว ไม่ผิดหวังที่รอกันอยู่
ว้าว
ปรบมือดังๆครับ เชิญนั่งเลยฮะ
はい、どうぞお座りください。
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้โห สุดยอด สุดยอดไอ้เราส่ง
จะมารักนะ
ยังไม่ทันอะไรเลย บอกรักซะแล้ว อะไรนะ เล่นจังไดจูบุ
大丈夫
大丈夫
I'm okay.
ああ
Thank you.
もう大丈夫だと思う。めっちゃ乗ってたさっきเอางี้เรารู้ชื่อที่มาที่ไปของ เจ โอ วัน แล้วล่ะ แต่อย่างที่บอกไปนะฮะว่าพี่ๆสื่อเองจะได้ข้อมูลนี้ไปด้วย
ค่ะ
ถามมาก่อนเลยว่าชื่อวง เจ โอ วัน เนี่ยมันมาจากไหนฮะ
うん。えっと、ジェイワンというの名前の由来は何ですか？
はい、えー、ジェイオーの名前は由来はですね、J がまず日本の練習生。
あ、はい。
はい。で、O が一つになる、輪っかになるっていう意味で、そしてワンが、まあ、頂点を目指すっていう意味です。
すごいですね。
ความหมายของชื่อไม่ธรรมดานะฮะ J อาจจะหมายถึงตัวแทนของความเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นให้รู้ว่าเป็นเอกลักษณ์นะฮะ
ค่ะ
O คือการรวมกันเป็นกลุ่มเดียว ส่วน One ก็เหมือนกับว่ายอดสูงสุดที่เขาจะไปถึงให้ได้ นี่คือพลังของ เจ โอ วัน ปรบมือให้พวกเขาสักหน่อยฮะ แค่ชื่อก็เท่แล้ว แค่ชื่อก็เท่แล้ว เพราะฉะนั้นต่อไปไม่เอาชื่อวงเอาชื่อพวกเขาดีกว่า ให้เขาแนะนำตัวด้วยเสียงของพวกเขาเองเลยดีกว่าครับ
นี่นะคะえっと ジェイオーワンの皆さんどうぞ自己紹自己紹介してください。
はい、かしこまりました。いきます。せーの。ゴーザトジェオです。
お願いします。
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สุดยอด สุดยอด อยากได้ยินชื่อจากเสียงจากปากเขาว่า
右はい、右からお願いします。はい。
あー、敬語ダメ。
ก็ไม่ได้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 
ขอบคุณครับ
เก้า
敬語か
เอ้ยผ่านนะผ่านนะ ถือว่าผ่านถือว่าผ่าน
お願いします。
เย้ ไอ้สกิโอเนชิมัส
ขอบคุณครับ
ครับแม่ขอบคุณค่ะซะแล้ว
豆豆洗い一斉クラブ。イエーイ。お願いします。ขอบคุณครับジャムナーラドゥイゲンドゥイ。ผมชื่อルキクラブ。よろしくお願いします。
お願いします。
สวัสดีครับ
はい。สวัสดีครับ えー、ผมชื่อโชยครับ เอ่อผมชอบกินครับ
ผมชอบคุณครับ
เนี่ย
อืม
ผมชอบกินครับ
ครับ ชอบเหมือนกันครับผม
เอ๊ะ
ครับต้องหันมาทางผมมากผมเขินอ่ะ
よろしくお願いします。
はい、完璧です。
ああ、감사합니다。
イェ
えい。
ありがとうございます。
ーイ。はい、お願いします。
สวัสดีครับ ผมชื่อโชเซครับเอ่อジャムラクナ
ว้าว
お願いします。
เย้
สวัสดีครับ ชื่อโชครับ เจ โอ วัน のリーダーの与那城奨です。よろしくお願いします。
ลีเดอร์โชซังครับ
はい。ผมชื่อสกายครับผมอ่าผมนายุผมนายุ ผมนายุ อีสิบสองอีสิบสองโซโลเม
อะไรอะแค่บอกอายุก็น่ารักขนาดนี้เลยเหรอ โอ้完璧完璧完璧です
よろしくお願いします。
はい
えー、ขอบคุณครับเอ่อผมชื่อจุนกิครับเอ่ออ่าคิมคิมไคลู
頑張れ頑張れ
คิมคารุยา
อาหารการกินสำคัญ
ฮะ
เป็นห่วงสุขภาพ
กินหรือยังฮะ ยังมาดาเดส
มาเดส
Let's get together.
โอ้ let's get dinner โอเค let's get dinner え大丈夫頑張れ頑張れ頑張れ
Thank you.
ありがとうございます。はい、次お願いします。
えー、ジャケルトートクラ
ああ
ブシオンクラブ
ああ
มนุษย์ตัดเต่า สวัสดีครับ I'm Ren. I'm okay. Jump. รักนะ Thank you.
เก่งมากนี่เก่งมาก
สวัสดีครับ I'm Takumi. 一つだけ言いたいことがあります。
อยากจะบอกหนึ่งอย่างครับ
เอาไข่ดาวสุกๆนะ
ไข่ดาวสุก
なんでやねん。ทำไมอ่ะนั่นนั่นนั่นเนี่ยこの言葉ですか
ああ、気をつけてほしいからです。
อ๋อเพราะว่าเวลาไปสั่งอยากให้ระมัดระวังนิดนึง ขอไข่ดาวสุกๆนะฮะ
ๆตอนตอนทานกับกะเพราเหรอคะ
อ๋อ
กะเพราโต一緒に食べる時ですか
ですよね。
อ่า
อ่า
ตอนตอนสั่งกะเพราอ่ะขอไข่ดาวสุกๆอ่า
ฮะ อ๋อ อยากกินสุกๆนะก็เนี่ยล้ำกว่าห้องน้ำอยู่เนี่ยของพวกเราอีกล้ำกว่าอีก
อืม
ของเรานี่คือแบบแม่ดรอปเลยนะผมบอกเลยนะฮะอ่ะมาเจอแฟนๆเมืองไทยมารอเจอพวกคุณเยอะขนาดนี้ รู้สึกยังไงบ้างฮะอ่ะขอตัวแทนตอบแล้วกันนะฮะ
あー今回は初めてのファンミーティング、どんな感じですか？
อืม
いや、本当に嬉しくて、やっと海外でパフォーマンスできる機会が増えたので、本当に嬉しく思ってます。
โอ้โหรู้สึกดีใจมาก ๆ นะฮะ เพราะว่าในที่สุดพวกเขาก็สามารถที่จะมาทำ performance ในต่างประเทศได้ ซึ่งที่นั่นก็คือประเทศไทยด้วยนะฮะ
うん。
โอ้โหปรบมือให้พวกเขาหน่อยดีกว่าฮะผมว่านี่นี่คือความรู้สึกลึก ๆ ที่มัน
ขอบคุณครับ
มันผ่านมาด้วยหยาดเหงื่อมากมาย ผมบอกเลยนะฮะ たくみさんはどういう感じですか？
いやー、あのいつもあのタイのあの皆さんが本当にあのあのオンラインとかでもあの何でも反応してくださって、本当に会いたいなと思ってたので、今日こうして会えてとてもハッピーです。
ハッピーですね。
え
อ๋อเขาบอกว่าก็มีโอกาสได้รับความรัก แล้วก็เสียงเชียร์ผ่านทางออนไลน์มาเสมอจากคนไทยนะฮะวันนี้ได้มาเจอตัวจริง ๆ แล้วก็รู้สึกว่าดีใจที่สุดเลยครับ 揺れてるんですね。手が揺れてるんじゃん。めっちゃ揺れてる手。
緊張してます。
ถ้าให้สังเกตดีผมแซวทาคุมิมือเขาสั่นบอกเขาบอกว่าเขาตื่นเต้นมากตอนนี้ที่ได้เจอคนไทยนะฮะได้ใช่ไหม
เอาไข่ดาวสุด
อ๋อตื่นเต้นกลัวไข่ดาวไม่สุกซะแล้วแม่แม่นี่คือเสน่ห์ของ เจ โอ วัน นะฮะ ไปต่ออย่างที่บอกไปว่ามาเมืองไทยทั้งทีเนี่ยเขาอยากกินอะไรเอออันนี้ไม่ต้องถามแล้วไข่ดาวสุกอันนี้ไม่ต้องถามแล้วอ่ะถามคนอื่นก่อนนะพี่พันธุ์
ถามอะไรดี อยากกินอะไร
เอออยากกินอะไรอาหารไทย
の料理が何を、えっと、食べたいですかね？
はい。
เฮ้ย
パッタイ。
ผัดไทย
ผัดไทยเน่เน่เน่ตรง
パンタイ。
ผัดไทยผัดไทย 食べる
นี้เขา recommend นะอ่า
パンタイ食べたい。
โอ้ผัดไทยผัดไทย
あの日本では食べたことあるんですよ、パッタイ。
うん。
でもやっぱ本場のパッタイを食べたい。
そうですねเคยกินที่ญี่ปุ่นบ้างแต่ของจริงมันต้องแตกต่าง
ถูกต้องอ่าจะสู้ original ได้ยังไงนะ
อ่า ไอ้次は
มะม่วง
มะม่วงมะม่วงมะม่วง
มะม่วง มะม่วง
คุณสกายอยากกินมะม่วง
มะม่วงください。
ฮะโยนขึ้นมาเลยโยนขึ้นมาเลย
มะ มะม่วง ちょうだい。
เดี๋ยวมาแล้ว
มะม่วงโจไดซะแล้วขอมะม่วงหน่อยอย่างเงี้ยเหรอกินกับข้าวเหนียวไหมกินกับข้าวเหนียวไหม
ข้าวเหนียวมะม่วงですか？ Sticky rice と一緒に食べますか？
เออ おもしごめ
え
เอออ้าวงงซะแล้ว
え
食べたことないですね
食べたことないです。
อ๋อไม่เคยกิน
อ๋อไม่เคยกินข้าวเหนียวมะม่วงนะ
เออเออเออมาต้องเอามาแล้วนะเขาบอกว่าอร่อยมาก
あ、あー、食べてみます。
ไอ้ <laughs> じゃあ次はまた食べたい料理は何ですか？タコミさんไข่ดาวเดี๋ยวでしょ
ไข่ดาวสุกๆนะ
อยากกินอะไรไทย料理の中で何が一番食べたいですか？ไข่ดาว
ไข่ดาว
ไข่ดาวไข่ดาวってわかる
わかる。
わかるไข่ดาว ねタイのไข่ดาว 日本と一緒じゃん。
<laughs> ไข่ดาว あ、え
日本と一緒。
日本と一緒。
うん食べる
食べる。
โอเคขอบคุณมากผมไม่ให้ไข่ดาวของท่านนี้ด้วยฮะอะไรอ่ะอะไรอ่ะไข่ดาวสุกๆด้วยนะ
ฝั่งฝั่งนี้ฝั่งนี้ไปตรงนี้บ้างอ่า
เออ ฝั่งนี้ฝั่งนี้อ่ะ
食べたいタイの料理はえっと何ですか？
あー、マンゴー。
Mango
มะม่วง
มะม่วง
อ่า
Come on, friend.
ไปด้วยกันไปไปกินด้วยกันเลยนะ
มะม่วง friend มะม่วง friend
อ่า
นอกจากอาหารไทยแล้ว อยากถามเขาว่ามีใครอยากพูดภาษาไทยไหมเออ
えっとไทย
อย่าอย่าเพิ่งขำนำสิ
タイ語を、えっと、練習したいですか？
อ่าもっと
タイ語、タイ語
もっと覚えましょうか。
話したいですか？
教えてください。
ああ、誰がやります？
教えてほしい、教えて。
おやる。じゃあ、じゃあ、よく聞いてくださいね。
そういうこと。
うん、そう。 <laughs> 僕の通りに言ってください。はい。แจมไทยน่ารัก
น่ารัก
かわいい。
เกินปุยมุย
เก็บวิ
พูดได้อ่ะ พูดชัดด้วยอ่ะ
で全部一緒でแจมไทยน่ารักเกินปุยมุยแจมไทย
แจมไทย
น่ารัก
น่ารัก
เกินปุยมุย
คาปิวิ
ทาคุมิอย่ายอมทาคุมิอย่าเต็มมาซื้ออย่ายอมแหมจากไข่ดาวสุกๆได้เนี่ยอันนี้ก็ได้แล้ว
แค่
แจมไทยน่ารักเกินปุยมุย
เจ็บใจน่ารักสู้สู้
อันนี้
สุด
อันนี้ต้องบอกว่าเขามี
すごいな
เขามีคลังศัพท์อยู่แล้ว
เออ
เออ
ไม่ไม่อันนี้ไม่สุดๆนะสุก
สุกๆไม่ใช่ไข่ดาวไหม
ๆโอ้
สุกๆไม่ได้ต้องสุดๆนะ
โห
เออ
เฮ้ยเก่ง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 อีกประโยคนึงอันนี้มีประโยชน์มากโหวตมาโดยแฟนคลับคนไทยห้องน้ำอยู่ไหนอ่ะ
ねえ。こあこの言葉は、えっと、ジャムからおすすめです。
อืมมีประโยชน์มาก
お手洗いはどこですか？
อ๋ออืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาสุดหล่อข้างๆดิฉัน
ได้ครับลองดู
ห้องน้ำอยู่ไหน
ห้องน้ำอยู่ไหน
เอ๊ะ
อ่ะ รอดแล้วหนึ่งคนรอดแล้วอีกสิบคนไม่รอดนะตอนนี้
えっと、えっと、お手洗いを行きたいときは
ห้องไหนอยู่
ห้องไหนล่ะ ห้องไหนล่ะ
เฮ้ย โอ้นี่ advance
ไม่ใช่
ผวนคำซะแล้ว
ห้องน้ำ
ห้องน้ำ
อยู่ไหน
อยู่ไหน
ห้องน้ำว่า トイレ
เออ
ห้องน้ำ
อยู่ไหน
อยู่ไหน
どこ
どこ
โซ
はい
ห้องน้ำอยู่ไหน
อ่าอยู่ไหนฮะ
อ่า
ไม่อันนี้เขาถามจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะไปแล้วเนี่ย
ไปเลยถามปุ๊บไปเลย
แม่ไม่ธรรมดาสักคนเลยนะผมบอกเลยเออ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 อันต่อไปนี้ยากที่สุดอ่าเจโซเซซังฟังให้ดี
อ่ะ
ファンヘリ
เดี๋ยวยัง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 ไม่ได้
まだ
เฮ้ยทรงอย่างแบด
ソンヤマ
แบดแบดอะไรวาลุยแบดบัด
ベンベン
ทรงอย่างแบด
ソンヤマン
รักแจมอย่างบ่อย
トラ
รักแจม
グラッチェ
อย่างบ่อย
ヤモイ
ทรงอย่างแบด
ソヤメ
รักแจมอย่างบ่อย
グラチェヤモイ
อ้าวเอาแล้ว ได้ไหมผ่านไหม ไม่ผ่านขออีกรอบ มวยจิโดมวยจิโดทรงอย่างแบด
ソヤメ
รักแจมอย่างบ่อย
グラチェモイ
ไม่ได้ ダメってダメって จับมวยกันทรงอย่างแบด
ソヤメ
อันนี้โอเค อันนี้โอเค
うん
รักแจม
ララ
รักแจม
ラテン
เออจำหมดเลยจำอย่างบ่อย
ラチェンヤモイ
เออ
ソヤメラチェンヤモイ
สุดยอด สุดยอด
คุณพัตโต
ฮะ
ฝั่งนี้มีคำส่งเข้าประกวด
อะไรฮะ
さっきの言葉は何ですか
ได้หมดถ้าสดชื่น
どういうどういう意味ですか？どういう意味ですか？
เคยไทยจริงๆนะ
พวกคุณแบบเขาเรียกว่าหูดีมากเลยอ่ะ
เออ
เออ言葉取り聞きがすごいですね。เออเก่งมากเลยฮะ
えっと意味はわかりますか
わかりません。
ถามว่าเข้าใจไหม ไม่เข้าใจ
อ๋อเออเออ
ได้หมดถ้าสดชื่น
อะไร ได้หมดถ้าสดชื่น นั้นในโมอิคิรุみたいな
อ่า
เออ
賛成ですか
はい、何でもやります。
โอ้いいですね
อ่า
มาถึงเมืองไทยทั้งที อยากรู้ว่ามีโอกาสจะจัดคอนเสิร์ตในไทยไหมฮะ หลังจากนี้หลังจากนี้อ่า
タイで今後コンサートを見る機会がありますか
อุ้ย
ぜひや、やりたいですかっていう。
やりやりたいです。やりたいです。
อยากจัด
โอ้อยากจัดอยากจัด
เออ
もちろんです。
อืม
อยากอ่ะพูดไทยซะแล้ว
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าก็มีแน่นอนอยากจัดเดี๋ยวก็คือน่าจะน่าจะเหมือนกำลังอยู่ในแผนนะคะ
อ๋อ ต้องลุ้นกันต้องลุ้นกัน
นะอืม
ถ้าอยากติดตามวงอยากตามผลงานตามที่ไหนยังไงบ้าง
えっと、ファンがフォローするように、えっと、作品のアップデート更新してください。
อื
わお。
ม
はい。もちろんです。スス
<laughs> ส่งกำลังใจให้ซะแล้วเออถ้าอยากแบบว่าเขาเรียกอะไรนะ เออ
ไอ จี がありますかインスタグラム、インスタグラムとか、
เออไอจงไอจีของไอไอจีของของ เจ โอ วัน อ่ะ
ホームページとか、えっと、どこで、どこでできますかフォローするように。
もうあのたくさんあの毎日毎日頑張って皆さんにお届けしますので、あのインスタグラム、YouTube、
Twitter
Twitter、
Twitter ก็มีนะ อ่
Twitter
TikTok、
า
えー、Weibo、
TikTok がありますか
เออไว้โบด้วย
TikTok、
TikTok มีด้วย
ไฮไฟมีไหม
あーいっぱい見てください。
ไฮ
いっぱい見てください。
わかりました。
มีเยอะมีเยอะ
またあれあるんじゃないですか。あの YouTube チャンネルのなんかブロックみたいに、うん、ブロックあの一緒になんかキャンプみたいに、
キャンプ。
うん、言ってるんじゃない？温泉とか行ったんじゃない？
あ
ウィンターキャンプ。
うん、見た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 
ああ、見ましたか？
見た見た見た。
あ
ありがとうございます。
うんうんうん。
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
服脱いで
あ。服脱いでないよ。
抜いてないか。
服脱いでないよ。
あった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 。見た見た。
じゃあ。
นะ
เราไปดูวงไหนอ่ะ
หลากหลายช่องทางแล้วก็หลายๆเขาเรียกหลาย ๆ ช่องทางก็จะมีคอนเทนต์ไม่เหมือนกันด้วย อย่าง YouTube นี่จะเป็นแบบว่าไลฟ์สไตล์ของเขาด้วยฝากติดตามกันได้นะฮะ สุดท้ายนี้อยากฝากข้อความอะไรถึงแฟน ๆ ชาวไทยฮะเออ
ジャムのあタイ人の皆さんはメッセージが何かありますか？
はい、そうですね。あのー、なんかこう僕たちがこうやってタイに来てこう皆さんの前でパフォーマンスさせていただくことが本当に僕たちにとってもあのすごく光栄なことで、あのこれからもあのこういうあの機会を大切にして得た経験を次に生かしてもっとあの頑張っていきたいと思いますので、今後ともよろしあの応援よろしくお願いします。
よろしくお願いします。
สมกับเป็น เจ โอ วัน นะฮะ ก็แน่นอนว่าได้มา perform ให้คนไทย